สวัสดีกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับทริปนี้
นั่งรถไฟไปในป่าเขา วิ่งตามฝันไปตามแสงนวล
ชะอมสระบุรีครับผม
กลิ่นไม้หอมลมเย็นชื่นใจ
ใช้เวลาเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครนะครับ
พี่มีพร้อมไปแคมปิ้ง
ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็จะถึงแล้ว
แคมตรงนี้ไฟลุกยิ่งใหญ่
ไล่มาจากนครนายก
คนพบความสุขในคืนท่ามกลางดา
เลี้ยวซ้ายเข้าสระบุรีครับ ใช้เวลาไม่นานเลย
ว
ค่ากางเต็นท์คนละ 200 บาทนะครับต่อท่านต่อคืนนะครับ
ชีพจรของใจเต้นรวดเร็วไปกับพี่มีที่พร้อมนี้ที่เราไป
เรามากัน 2คนนะครับตรงเข้าไปเรื่อยๆ ลานของเราอยู่ลานที่ 14 นะครับ แขก VIP ของเราสำหรับทริปนี้
ทางเดินไกลไม่หวั่นของเสี่ยงภัยเส้นทางภูเขานี้ไม่ใช่ของใคร
นะครับ ไม่เหงาแน่นอนครับคืนนี้อยู่กับท่านประธาน
ไม่มีบุญได้เจอ
ในป่าใหญ่ที่มีเพียงเราแค่สองคนจับมือกันไปผจญทุกสิ่งแคมตรงนี้ไฟลุก
น้ำไหลแรงพอ
หลังจากดูทำเลแล้วครับ เรียบร้อยครับ
ความสุขในคืน
หาที่ลงหลักปักฐานกันดีกว่านะครับ สำหรับคืนนี้
ของใจเต้นรวดเร็ว
2 เต็นท์
กว่า
ไปกับพี่มีที่พร้อมนี้เที่ยวไป
เรา
นี้เวลาประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับ วันนี้ออกมาสาย พอดีตอนเมื่อกลางวันติดภารกิจไปงานแต่งหลานสาว
ทางเดินไกลไม่หวั่นของเสี่ยงภัยเส้นทางภูเขานี้ไม่ใช่ของใคร
ก็เลยมาถึงสายนิดนึง ก็จะได้กางเต็นท์กันก็ 4 โมงเกือบ5 โมงนั่นแหละครับ
ในป่าใหญ่ที่มีเพียงเราแค่สองคน
ก็ บรรยากาศดีครับ ไม่ร้อนช่วง4
จับมือกันไปผจญทุกสิ่ง
โมงเย็นกำลังดีครับ
บนเขานี้มีสิ่งมหัศจรรย์
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเต็นท์นะครับสำหรับวิดาวิโด
ยินเสียงนกน้อยร้องเพลงให้เรา
ทริปนี้รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่3ที่ออกงาน
ลมพัดเบาเบาโอบล้อมเราไว้
หลังจากที่เราเพิ่ง ย้ายบ้านมาจาก
แค่ของดีๆเราจะไปด้วยใจแคมตรงนี้ไฟลุกยิ่งใหญ่คนพบความสุขในคืนท่ามกลางดาว
คณะนะครับ หรือคณะนั่นแหละ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม พักเบรกกันสักนิดหนึ่ง อ๋อมีสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกไว้สำหรับ
ของใจเต้นรวดเร็วไปกับพี่มีที่พร้อมนี้ที่เราไป
ลานนี้นะครับ ยุงค่อนข้างเยอะมากยุงแบบเยอะ เยอะ เยอะแบบเยอะไปไหน สำหรับคนที่แพ้แมลงแพ้ยุงเตรียมตัวมาด้วยนะครับ เอาละฮะไฮไลท์สำหรับคืนนี้ก็ไม่พ้นหมูกระทะนะครับ ปาร์ตี้หมูกระทะชุดใหญ่กันเลยทีเดียว ที่ร้านมีให้สั่งนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องกับข้าวกับปลาอาหาร
บนเขานี้มีสิ่งมหัศจรรย์ยินเสียงนกน้อยร้องเพลงให้เรา
นะครับสั่งได้เลยแต่ว่ามีเวลาจำกัดอยู่นะครับ ลองสอบถามกันมาดูก่อน ก็กินกันไปเรื่อยๆครับ
ลมพัดเบาๆโอบล้อมเราไว้ แพ็คของดีๆเราจะไป
แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ
ด้วยใจ
กับ Camping Journey
แคมตรงนี้ไฟลุกยิ่งใหญ่คนพบความสุขในคืนท่ามกลางดาว
พี่หมีหนีเที่ยวครับผม ติดตามตอนต่อไปว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนกัน
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับ1 คืนที่เป็นผู้ประสบภัยฝนตกทั้งคืนเลยแต่ก็
ของใจเต้นรวดเร็วไวกับพี่มีที่พร้อมนี้เที่ยวไป
ได้จาก
สนุกดีครับ
นี่ครับโลโก้ช่อง
นี่พี่หมี
จุดเริ่มต้นเลย
ไม่มีมาด้วยนี่นอนไม่หลับนะครับ โอเคฮะ
เที่ยว
ได้เวลากลับกันแล้วนะครับ bye bye วันอาทิตย์นะครับ พรุ่งนี้เราทำงานแล้ว ชาร์จแบตเต็มที่ครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม สวัสดีครับ